นี่คือรถบัสโรงเรียน ส่วนนี้คือรถไฟ คนเขารู้กันอยู่แล้วว่าจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> และนี่คือรถโรงเรียนบินได้ ธรรมดาซะที่ไหนเราจะมาวางบนรางรถไฟครับ เราจะมาดูกันว่ารถโรงเรียนสามารถหยุดรถไฟได้หรือไม่เพื่อความคมชัดแบบ 10D เราจะมาจำลองสถานการณ์โดยการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในรถตอนที่รถไฟจะชนมาแล้วครับสำหรับรถไฟอยู่ข้างหน้า มาดูกันแรงกระแทกมาวู my god แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Ford Ranger Raptor ปะทะกับ Minecraft ยืนหน้าสลอนกันอยู่5โนวิอะไรอะ <laughs> What โอเคเรามาลุยกันเลยกัน โอ้โหแล้วดูอย่างเท่ drift ซะโหดเกิน Ford Ranger Raptor อุ้ยยังขับได้อยู่ แข็งแกร่งจะจาดอย่างนี้ต้องซ้ำหมายก็รถเขาทนจริงๆครับโอ้โห วันนี้เราจะมาระเบิดบ้านหลักล้านที่ประกอบไปด้วย1ห้องครัว3ห้องนอน2ห้องน้ำและก็1ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับผมตัวระเบิดที่ใช้คือระเบิดที่เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเป็นระเบิดอะตอมิกขนาดเล็กที่คุณภาพนั้นรุนแรงมากถ้ากระแทกอย่างรุนแรงเราต้องค่อยจับเขาอย่างเบาๆนะผมและใจเย็นๆครับค่อยๆเข้าไปในบ้านวางแบบเบาๆ โอ้เกือบโอเคครับค่อยๆเปิดประตูได้อยู่ยังทนแรงกระแทกได้อยู่อย่าระเบิดนะอย่าว้าวเกี่ยวไปนิดเดียวโอ้ยเกือบโอเคครับแล้วเราจะวางเขาอย่างนุ่มนวลและ <laughs> ไปแล้วเจอกัน ปิดประตูให้ก่อน โอเคครับพร้อมเตรียมพร้อมนี่คือการระเบิดบ้านหลักล้านด้วยระเบิดอะตอมิกขนาดเล็กเตรียมพร้อมภายใน3 2 1กด โอ้ พระเจ้า หายไปเลยกลายเป็นหลุม และนี่คือกระจกมากมายที่มีทั้งหมด100ใบเราจะดูกันว่าจะมีอะไรสามารถฝ่ากระจกได้100ใบมั่งไปดูกันและนี่คือพระเอกของเรารถบัสโรงเรียนนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเราขับเองงานนี้ต้องโชว์ฝีมือการชนกระจกขั้นเทพ ลุยเลยละกัน มาทิ้งตัวไปโอ้โหสูงจัด สูงโคตร เสียว ชนเลยกี่บ้าน โอ้ my god ชนเละเลยครับ โอ้ได้แค่นี้เองครับจาก100ใบเอาที่นับมาครับสำหรับรถบัสโรงเรียนทำลายกระจกไปได้ถึง17ใบเลยทีเดียวผมเอาเรื่องแต่มีอีกตั้งโอ้โห80กว่ารถบัสโรงเรียน4คันจะหยุดรถไฟได้หรือไม่ มาดูกัน โอ้ my god โอ้โหชนฝ้าไปเลยครับยังเถื่อน อุ้ยแล้วรถไฟแยกร่างเฉย และนี่คืออพาร์ตเมนต์ที่มีทั้งหมด 9 ชั้นนั่นเองครับผมโคตรสูง ทุกคนสงสัยไหมว่า minigun จะสามารถตัดตึกสูงขนาด 9 ชั้นได้หรือไม่ มาลองดูกันครับผม เริ่มจากซ้ายไปขวาเลยละกันลูดไปโอ้โห อย่างเถื่อน slow ยิงแบบ slow motion โอ้โหแตกแบบ slow motion เทจัดหูพังเลย my god ถล่มแล้ว โอ้โหเถื่อนจัด ค่อยๆหล่นมันค่อยๆหล่นแล้วเอาแล้วยังไง การแทงเต็มที่ครับ โหดจัด ปืน minigun อย่างโหดครับ พังเละไม่เป็นท่าเลยครับผม โอ้โห เอาไปเลยเต็ม10อันนี้ <laughs> โหดจริงครับ ตรงนี้คือไดโนเสาร์ ที่แข็งแกร่งมากตัวหนึ่งคือกิกาโนซอรัสนั่นเองนะครับผมปะทะกับไม้แทงหันสามผมเอง แล้วเจอกัน ปาดเขาให้ โอ้โหปากกาตัดได้ทุกอย่างโคตรเถื่อน ยิ่งกว่าปากกา 3D 4D และนี่คือสลามที่กินได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งไอ้เจ้าตัวนี้ตายซะโดนนี่ไงกองที่มือกองที่ขาไว้อยู่ กินมันเลยลูกพ่องำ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 แป๊บเดียวครับ หมดแล้วทั้งตัว สลามเราอย่างเถื่อน และขยายตัวอย่างรวดเร็วครับ โอ้เป็นสลามที่เถื่อนจริงๆครับเหลือแต่หัวแล้วเนี่ย โอ้ my god และนี่คือผู้ท้าชิง Monster Bus นั่นเองนะครับผมเราจะมาดูกันว่า Monster Bus จะสามารถต่อกรได้หรือเปล่าครับกับกระจก100แผ่นจะได้กี่แผ่นมาดูกัน มาสตาร์ทไปเลยครับ ลงเนินวู้ ขนลุกลุยชนเลยโอ้ my god ขึ้นมาได้เฉยอะไรวะเนี่ยโอ้ตกโอ้โห Monster Bus เราอย่างเถื่อนดูครับมาไต่ขึ้นกระจกได้เลยครับสบายสบายครับ โอ้ my god เท่าไหร่วะเนี่ยรวมๆแล้ว21ครับ พระเจ้า เท่ากับว่า Monster Bus ตอนนี้แซงเป็นอันดับ1ส่วนรถบัสโรงเรียนนั้นเป็นอันดับ2ไปครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผู้ท้าชิงอีกไหมในอนาคตนะผม จะมีใครต่อกรกับกระจก100แผ่นได้หรือไม่ รถไฟปะทะ C4 100 ลูกโอ้โห my god โอ้โหเละเลยครับไม่เหลือชิ้นดีเลยครับสำหรับรถไฟครับผมมีความสงสัยว่า Monster Bus จะสามารถหยุดรถไฟได้หรือเปล่าครับโอ้โหชนบ้านกระจายเลยตายโคตรโหดอู้ยความเกือบโอเคครับเอาไปยืนบนรางครับ หมาลองดูเลยแล้วกันบัมไปเลยโอ้ ไงไปก่อน พูดจัง ตอนนี้สลามผมกำลังใจหิวเดี๋ยวผมขอส่งให้ไป ทำเมือบเจ้าคิงคองหน่อยละกันนี่ไงโอ้โหกัดกินเข้าไปโอ้ขาร่วงไปแล้ว ไม่กอดโอเคแค่นี้พอก่อนเยอะเกินโอ้โหดูแพร่พันธุ์โคตรเร็วครับ หายหมดเหลือโอ้โหตัวก็หายไปแล้ว ไม่กอด โดนกินโอ้โหจอมตะกะจริงๆครับสลามแห่งจอมตะกะโหด หลังคือเต่าสามารถหยุดรถไฟได้หรือไม่ มาแล้วอุ้ยไกลมากใจเย็น ไป โอ้ยิงไปอู้ได้อยู่โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้แรงมากมาแรงมากครับรถไฟโอ้เรียบร้อยครับ หยุดได้ครับเอาเรื่องโอ้โห